ก็
ว่าไงนะ
ครับคือพึ่งกระทรวงทรัพย์เนี่ยอาจจะช้าไปก็ได้ฮะเพราะว่าไม่ใช่จับใจครับ
ช้า เพราะกระทรวงทรัพย์อาจจะติดขัดด้วย รัฐบาลยังไม่เอื้อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนรัฐบาลเป็นรัฐมนตรี
ครับผม ครับ
บ่อยๆก็ทำให้มันชะงักอ่ะ
ครับ
แล้วก็ มันต้องผ่านความเห็นชอบของครม.ไหมไอ้ทั้งปวงเอาเราภาคประชาชนเราช่วยตัวเราเอง
ครับ
เพราะนั้นก็บอกว่าบอกสสม.ทั่วประเทศว่าเป็นช่องทางหนึ่ง
ครับ
อันนี้เป็นกำลังใจ
ครับ
แล้วในนั้นเราเขียนไปเลยให้มีกฎหมายคุ้มครองพยานเพราะเราต้องทำงานที่เรียกว่าเป็นขัดผลประโยชน์อะต้องความ
อ่ะ ครับผม ครับ
ให้มีสวัสดิการ
ครับ
ที่เราไม่เอา
ครับ
เงิน600อย่างอสม.เราไม่เอาเพราะว่าเราไม่ได้ดูถูกเงินนะท่านอาคเน
อ่า ครับผม
แต่เราไม่อยากให้เงิน600มาทำลายความเป็นจิตอาสาของเรา
ครับ
ไม่อยากให้เงิน600มาทำให้เราต้องเป็น เหมือนเป็นข้าราชการนะเพราะว่าสตง.ก็เล่นงานว่า
ครับผม
ไอ้600เนี่ย คุณทำงานไม่ครบ30 วันเลย
<laughs> ครับ
เพราะมันเป็นเงินเดือนไงเพราะมันเป็นเงินเดือนเนี่ยมันต้องทำงานครบ1
ใช่ครับมัน ครับ
เดือนจึงจะได้
ครับ
600แล้วมันคุ้มกันเหรอ เพราะนั้นให้เรามีศักดิ์ศรีในการที่มีจิตอาสา
อ่ะ
ไม่ได้ดูถูกเงินแต่ไม่รับเงิน
ครับผม
ทำด้วยจิตที่ดูแลปกป้อง สมบัติของชาติเพื่อลูกหลาน
ครับ อ่ะ ครับ
ของเราต่อไป
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากบอกพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
ทั้งประเทศแล้วก็โดยเฉพาะคนเมืองเพชร
ครับ
ว่าให้รีบมาสมัคร
ครับผม
เป็นสสม.
ครับผม
แล้วต่อไปนี้ มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับท่าน
ครับ
ท่านไม่ต้องกลัว
อ่ะ
เพราะว่าทุกอย่างเราทำด้วยจิตบริสุทธิ์ที่เราต้องการดูแลความดี
ครับ
คุ้มครองคนดีอยู่แล้ว
ครับ
อันนั้นก็เชิญมาสมัครได้ที่ คุณนิวัฒน์มั่นหมาย
ครับ
ซึ่งก็เราก็มีเครือข่ายเขาเรียกอะไรสสม.อำเภอ
ครับ ครับมีทุกอำเภอฮะ
ในตำบลในหมู่บ้านท่านไปถามเลยใครเป็นตัวแทน
ครับ ครับ
ของคณะกรรมการสสม.
ครับ
ตำบลไอหมู่บ้านอย่างเงี้ยก็ไปสมัครเลย
ครับ
ถามหาไม่ยากไม่ต้องเสียเงินทองใดๆทั้งสิ้น
ครับ
แล้วตอนนี้ก็กำลังจะมีบัตร ในการให้รู้ว่า
อ่า
เราเป็นสสม.อะไรทำนองอย่างนั้นเมื่อกี้อธิบดีก็
ครับเป็นอาสาสมัคร
บอกไว้แล้ว
ครับ
นะว่าจะ มี อะไรต่ออะไรเกิดขึ้น
ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงที่จะช่วยดูแลเพราะเข้าใจว่าสสม.เนี่ยเป็นแขนขาเป็นกำลังสำคัญของกระทรวงทรัพย์อย่างมากเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ ก็ท่าน ครับขอบพระคุณครับนะครับท่าน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับก็ท่านสุมนสุตวิริวัฒน์นะครับท่านสมาชิก วุฒิสภาจังหวัดเพชรบุรีนะครับท่านวันนี้ท่านไปบรรยายให้ทสมทั้งประเทศ ฟังนะครับเรื่องของ เรื่องของการที่มี อาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะทสมนี่ก็คือ ย่อมาจากอาสาสมัคร พิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะ หมู่บ้านนะฮะจริงๆมีคำว่าหมู่บ้านด้วยตัวมสุดท้ายก็คือหมู่บ้านทีนี้หน้าที่โดยหลักของทสมเนี่ยก็คือหน้าที่ในการทำกิจกรรมเรื่องการ อนุรักษ์พิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งในแต่ละหมู่บ้านในแต่ละตำบลเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเนี่ยต่างกัน นะครับถ้าใน จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ป่าเนี่ยมากที่สุด นะครับนะเกือบครึ่งหนึ่งนะฮะ 50% ของจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่ป่า แล้วก็เป็นป่าต้นน้ำและเป็นป่าต้นน้ำที่สำคัญนะฮะของชาวจังหวัดเพชรบุรีด้วยคือประมาณทัก 42% เนี่ยเป็นป่าต้นน้ำชั้น 1A ซึ่งมันสามารถจะซับน้ำ นะฮะน้ำจืดนะฮะที่เราใช้ได้ยังมีคุณภาพแล้วมันค่อยๆปลดปล่อยน้ำไหลลงมานะฮะก็จะมีเขื่อนที่รองรับ น้ำจากป่าในจังหวัดเพชรบุรีอยู่3เขื่อนก็คือเขื่อนใหญ่สุดนะครับคือเขื่อน แก่งกระจานซึ่งมีความจุประมาณ710ล้านลูกบาศก์เมตร นะฮะแล้วก็มีเขื่อน ห้วยแม่ประจันนะครับแล้วก็เขื่อนห้วยผาก3เขื่อนนั้นจะค่อยๆรองรับน้ำทีนี้ การที่มีเขื่อนแล้วก็มี พื้นที่ลุ่มน้ำนะที่เป็นป่าต้นน้ำเนี่ยมันมีความสำคัญมาก คือเวลาฝนตกนะครับฝนตกเนี่ยป่าเนี่ยจะช่วยชะลอน้ำให้ค่อยๆไหลลงเขื่อน เราจะเห็นข้อมูลที่เด่นชัดจากเขื่อนแก่งกระจานเนี่ยนะครับว่าถ้าฝนตกหนัก นะฮะมากเนี่ยน้ำจะค่อยๆทยอยไหลลงมานะฮะแล้วก็ใช้เวลาในการไหลเนี่ยยาวนะครับเพราะฉะนั้น เขื่อนเนี่ยน้ำจะขึ้นช้าเราจะสังเกตว่าน้ำในเขื่อนแก่งกระจานเนี่ยจะขึ้นช้ากว่าเขื่อนอื่น แล้วในขณะเดียวกันพอปล่อยน้ำออกมาเนี่ยก็จะมีน้ำจากป่ามาทดแทนนะฮะ นะระบายมาช่วยนะฮะวันหนึ่ง ประมาณ 3-4 แสนนะครับ 3-4 แสนลูกบาศก์เมตรซึ่งน้ำขณะที่มาชดเชยเนี่ยทำให้เขื่อนเนี่ยไม่แห้งนะฮะเขื่อนเนี่ยไม่แห้ง แล้วก็มีน้ำใช้ในฤดูแล้งตลอดทีนี้ถ้าไปเปรียบเทียบกับเขื่อนห้วยแม่ประจันซึ่งมันมีป่าต้นน้ำที่มีคุณภาพของป่าต้นน้ำคุณภาพต่ำเนี่ยห้วยแม่ประจันเนี่ยพอฝนตกเนี่ยน้ำจะมาเลยเพราะฉะนั้นห้วยแม่ประจันเราจะสังเกตว่าเวลาพอฝนตกแล้วน้ำมาน้ำในเขื่อนห้วยแม่ประจันเนี่ยจะขุ่น แล้วก็พาตะกอนน้ำมาแล้วก็ไหลลงนะฮะเวลาพอไหลไปตามคลองชลประทานเนี่ยก็จะขุ่นไปตลอดนะครับเพราะว่าเขื่อนห้วยแม่ประจันนั้นไม่สามารถกักเก็บน้ำได้มาก แล้วก็ตลอดระยะทางนะฮะ ของห้วยแม่ประจันเนี่ยซึ่งเป็นทางน้ำตั้งแต่ห้วยปลาช่อนตั้งแต่ปากท่อราชบุรีมาเนี่ยนะครับก็มีเขื่อนเล็กเขื่อนน้อยที่กักน้ำเอาไว้พอน้ำจะถึงเพชรบุรีจริงๆถ้าไม่ตกหนักจริงๆก็จะไม่ถึงนะน้ำมันก็จะถูกกักเพราะนั้นคุณภาพ น้ำตรงนี้ปริมาณน้ำตรงนี้จึงไม่เพียงพอในการใช้นะครับครับก็มีสายจากท่านผู้ฟังนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์คเนครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับผม ครับมีอะไร <laughs> น่าสนใจ ครับพอดี
เมื่อสักครู่ฟังท่านสวเชิญชวนให้ไปสมัครเป็นทสม
ครับผม
คนใกล้ตัวยังไม่มีโอกาสสมัครเดี๋ยวกำลังคิดว่าจะไปสมัคร
ครับ
นะครับ
ก็มาร่วมกันสมัครนะเพราะแต่ละคนเนี่ยช่วยกันทำหน้าที่น่าจะดีนะครับ
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ทำหน้าที่ตรงนี้อยู่แล้วนะฮะในส่วนของสื่อมวลชนก็ดีฮะก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปร่วมกิจกรรมนะครับก็เห็นด้วยแล้วก็อยากเชิญชวน
ครับผม
ท่านผู้ฟังด้วยนะครับว่าถ้ามีโอกาสเราก็สมัครเข้ามาเป็นเครือข่ายมาเป็นทสมนะครับ
ครับผม
ซึ่งอย่างน้อยก็มันก็ยังมีอะไร ในเรื่องของการ อะไรจิตวิญญาณเอาง่ายๆจิตวิญญาณของการเป็น
อ่าครับ เป็น
สมาชิกทสม
ครับ
นะครับ อาจารย์ครับวันนี้ต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มาร่วมจัดรายการที่สวทด้วยเนื่องจากว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเรามีกิจกรรมในการจัด
ครับ
โครงการค่ายเยาวชนอาสาพัฒนาประชาธิปไตยหรือค่ายเยาวชนกกต.นั่นเองนะครับ
ครับผมอ๋อมีภารกิจ
ซึ่งก็จัดที่แก่งกระจานนะฮะที่นานารีสอร์ทนะครับก็ได้รับความสนใจ
ครับ ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักศึกษาของ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะครับก็มาร่วมในการทำกิจกรรมเข้าค่ายเยาวชนอาสาพัฒนาประชาธิปไตยที่เกือบ100
ครับ
คนนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่อาจจะต้องเข้าค่าย3 วัน 2 คืน
อืม
เม
ยาวเลื่ยเหมือนกันนะ
อวานนี้เป็นวันแรกคืนแรกวันนี้เป็นวันที่2 นะครับแล้วก็พรุ่งนี้อีกประมาณครึ่งวันนะฮะก็เป็นกิจกรรมที่มีโอกาสได้ไปบรรยายให้กับนักศึกษาของราชภัฏด้วยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นอาจารย์อยู่ที่นั่นแหละครับแต่ว่าก็อยู่กันคนละสาขานะครับ
ครับ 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 อ่า
นักศึกษาที่มานี่ก็เป็นของ รัฐประศาสนศาสตร์รปม
อ่า ครับผม
นะฮะรปศ
รปสครับ
นะครับ นะครับก็มาเข้าค่ายเยาวชนกันก็คงจะได้ความรู้ได้ความเข้าใจซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยกกต.จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยรวมไปถึงกกต.ทุกจังหวัดเนี่ยเรามีโครงการหลายโครงการ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นลูกเสืออาสากกต.พลเมืองอาสากกต.แล้วก็เยาวชนแล้วก็กำลังจะมีอีกโครงการหนึ่งก็ถือโอกาสได้สื่อประชาสัมพันธ์ก็คือโครงการ ดีเจนะฮะดีเจก็คือผู้จัดรายการนะครับ
ครับ
ดีเจอาสาของกกต.เนี่ยแหละครับ
ครับ
ก็จะเป็นอีกกิจกรรมอีกโครงการหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะก็ได้ถือโอกาสได้สื่อได้ประชาสัมพันธ์นะครับเราก็คงจะมีจดหมายเชิญชวนไปยัง ท่านนักจัดรายการทั้งหลายนะครับ
ครับ
ที่จะมาร่วมกันนะฮะในการ นำเอาความรู้ในส่วนของการพัฒนาประชาธิปไตยเนี่ยไปร่วมกันสร้างเครือข่าย
ครับ
นะครับโครงการปีนี้กกต.นี่ก็มีโครงการหลายโครงการเลยทีเดียวทั่วประเทศนะฮะก็จะทยอยกันจัดแล้วก็ทำกันไปนะครับซึ่งก็คงได้รับความสนใจเช่นเคยนะครับ ในส่วนของวันนี้นี่พอดีตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่อำเภอชะอำเนื่องจากว่าทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ครับ
โดยงานพรรคการเมืองนะครับก็มาจัดกิจกรรมอบรมสัมมนาอยู่ที่ชะอำนะครับซึ่งวันนี้ท่านสดศรีสัตยาบันนะครับท่านกรรมการการเลือกตั้งด้านพรรคการเมืองนี่ก็เดินทางมานะตอนนี้ก็คงใกล้จะถึงที่ชะอำแล้วล่ะนะครับพวกผมก็จะมาพบท่านเนื่องจากว่า
ครับ
ก็มีข้อราชการที่จะพูดคุยกันนะครับก็เลยมาร่วมกันที่ชะอำเนี่ยครับ
ครับ ครับก็มีภารกิจเยอะนะฮะช่วงปลายปีงบประมาณ
ครับครับก็หลายส่วนนะเพราะว่าปีนี้มันมีการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยในทั่วประเทศเนี่ย 4,000 กว่าแห่ง
โอ้
4,000 กว่าแห่งเพชรบุรีเรา48 แห่ง
อืมเยอะนะ
นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะมีการจัดการเลือกตั้งใน13 แห่ง
ครับ
ของอบต.นี่รับสมัครกันไปเรียบร้อยแล้วจะไปใช้สิทธิเลือกตั้งก็คือวันอาทิตย์ที่
ครับ
7 ตุลาคมนะฮะสิงหากันยาตุลาคมนะฮะ7 ตุลาคมนี้ก็จะเป็นวันเลือกตั้งกันสำหรับ13
ครับ
อบต.แล้วก็ยังมี อบต.ที่ยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลอีก2แห่งก็คือเทศบาลตำบลบางเก่ากับเทศบาลตำบลหนองขนาน
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการแบ่งเขตพื้นที่อยู่นะฮะเพื่อที่จะแบ่งเป็นเขตเลือกตั้งนะครับแล้วก็จะจัดการเลือกตั้งตามหลังมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมต่างๆที่ถือโอกาสต้องเชิญชวนท่านผู้ฟังนะครับเพราะว่า จากหลายโครงการที่ผมได้พูดคุยไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครของพลเมืองอาสากกต.หรือเยาวชนอาสากกต.ก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่เป็นเป้าหมายที่ทางกกต.ต้องการก็คืออยากจะให้ ทั้งหมดเนี่ยร่วมเป็นเครือข่ายนะครับเป็นนักประชาธิปไตยนะครับเพราะว่าพอเข้าค่ายไปแล้วเนี่ยเรามีความเชื่อมั่นว่าเราต้องการที่จะสร้างคนให้เป็นหนึ่งก็คือเป็นนักประชาธิปไตย
ครับ ครับ
สองก็คือเป็นนักเผยแพร่
ครับ
สามก็คือเป็นนัก เรียกว่าจัดการเลือกตั้ง
อ๋อ
สามารถไปจัดการเลือกตั้งไปเป็นกรรมการประจำหน่วยได้นะครับไปเป็นกกต.ท้องถิ่นได้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ยังเป็นนักสร้างเครือข่าย
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นนักรณรงค์ด้วยนะครับเพราะว่า
อืม
กกต.หรือกกต.ท้องถิ่นเองเดี๋ยวบางครั้งเราจะไปรณรงค์เชิญชวนพี่น้องประชาชนเนี่ยก็อาจจะไม่ทั่วถึงเพราะฉะนั้นก็จะได้เครือข่ายเหล่านี้แหละครับ
ครับ
อบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ไปสร้างเครือข่ายอย่างน้อย1 ต่อ 10นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นโครงการที่เราจะทำต่อเนื่องนะครับก็ถือโอกาสได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงท่านนักจัดรายการทั้งหลายนะครับว่ากกต.จังหวัดเพชรบุรีเรากำลังจะมีโครงการดีเจอาสาพัฒนาประชาธิปไตยนะครับก็คงเร็วๆนี้นะครับก็จะได้มีหนังสือเชิญชวนท่านเข้าร่วมกิจกรรมในการจัดค่ายนี้นะครับ
ครับผม ครับผม ก็เป็นกระบวนการมีส่วนร่วมนะฮะที่ต้องอาศัยทุกคนนะฮะเข้าไปดำเนินการร่วมกันเพราะเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะฮะไม่ใช่เรื่องกกตฝ่ายเดียวเท่านั้นนะฮะ
ครับ
มันต้องทุกคนเลยที่มีส่วนร่วมแล้วเราจะสร้างระบบประชาธิปไตยที่มีคุณภาพขึ้นมานะครับ
ครับ ครับ
ครับครับ
กลับมาเรื่องของน้ำสักนิดหนึ่งนะท่านอาจารย์คเนตอนนี้ฟังท่านอาจารย์คเนรายงานเมื่อต้นชั่วโมงว่า
ก็ ครับ
แก่งกระจานเรามี 70% แล้ว
ครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะฮะดีกว่าปีที่แล้วประมาณสัก เกือบ 7-8% ปีที่แล้วในน้ำน้อยกว่านี้นะฮะในแก่งกระจาน
ปีที่แล้วนี่ถือว่าแรงที่สุดเลย
แรงที่สุดน้อยกว่านี้แต่ว่า
ถือว่าแรงที่สุดน้อยกว่านี้เพราะนั้น
งานเราพยายามเก็บหอมรอมริบได้ก็ได้เกือบ 80% นะแต่ปีนี้เราได้ 70 แล้วเหลือเวลาอีกประมาณเดือนเศษเนี่ยผมคิดว่าเรา
ครับ อีกเดือนเศษ
ครับเราน่าจะเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งได้เพียงพอนะฮะสำหรับเราแต่ว่าที่น่าห่วงก็คือที่ปรานบุรีฮะปรานบุรียังน้อยอยู่
ครับ ยังน้อยอยู่นะฮะ
ครับครับ
คราวที่แล้วนี่ปรานบุรีนี่แรงที่สุดเลยในประเทศเลยนะ
ครับครับตอนนี้ก็ยังน้อยอยู่ แต่ว่าทางด้านตะวันตกเนี่ยไปศรีนครินทร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยก็คุณภาพน้ำก็ปริมาณน้ำก็ดีขึ้นหมดแล้วนะครับ
โอ้อันนี้น่าห่วง ครับครับครับก็ยังเป็นห่วงทางภาคเหนืออยู่นะครับ
ครับผม ครับ ครับ
ก็หลายจังหวัดท่วมสุโขทัยตอนนี้ก็กำลังหนักอยู่
ครับ
นะฮะก็คงจะย้อนมาที่กรุงเทพไม่รู้จะป้องกันกันได้แค่ไหนอะไรอย่างไรแต่ว่าเพชรบุรีของเราก็อย่าประมาทนะครับ
ครับ อ่า ครับ
คูคลองหรือแม่น้ำนะครับที่มันจะมีสิ่งกีดขวางทางน้ำ
ครับ
กรณีมันมีน้ำหลากอย่างเช่นมาจากทางแม่ประจันหรือจากทางห้วยผากก็แล้วแต่ซึ่งอันนี้มันอยู่ใต้เขื่อนแก่งกระจาน
ครับ ครับ
นะครับบางทีเนี่ย
พวกนี้มันจะ ครับ
มันไปไม่ทันมันมามันเป็นน้ำหลากเข้ามาก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาได้เหมือนกันนะอาจารย์นะฮะ
ครับ ครับผมก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะฮะจะติดตามข้อมูลนะข่าวสารข้อมูลนะฮะ
ครับ ครับครับ
ครับถ้ามีอะไรที่ ต้องระมัดระวังในทางเขื่อนแก่งกระจานก็จะโทรเข้ารายการเราเลยฮะ
ครับ
ครับครับผม
ครับวันนี้คงรบกวนเวลาเพียงเท่านี้ครับครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับอาจารย์สุรพลนาคนครนะครับวันนี้ก็จัดรายการกันทางโทรศัพท์นะฮะหลายคนอยู่ด้านนอกนะครับไม่สามารถเข้ารายการได้รายการเรานี่ แต่ละวันนี่คาดหวังกันยากเลยนะฮะเพราะว่าช่วงนี้นี่ทุกคนมีภารกิจนะต้องไปนะฮะผมเองก็หลายวันเลยไม่ได้เข้ารายการเนื่องจากว่า นะฮะมีภารกิจต้องเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วก็ต้องไปทำงานนะประเทศไทยเนี่ยจะเหมือนกันหมดนะปลายปีงบประมาณเนี่ยมันจะมีภารกิจเยอะแยะไปหมดนะบางทีไปไม่ทันเราประชุมนะสองที่สามที่นะครับเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดนะก็เป็นช่วงที่ถือว่างบประมาณครั้งสุดท้ายของหน่วยราชการเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการฝึกอบรมหรือสัมมนาเพราะว่าพอสิ้นสุดโครงการเนี่ยสามารถเบิกจ่ายได้เลยแต่ถ้าไปซื้ออะไรเนี่ยเปิดมีปัญหาการ ส่งของไม่ทันนะฮะหรือมีเงื่อนไขการซื้อเนี่ยก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้น การสัมมนาหรือเวทีสัมมนาตอนนี้ยังคับคั่งเหมือนเดิมนะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยผมก็มีเวทีสัมมนานะครับที่สำคัญอยู่ที่นครนายก2เวทีนะฮะเวทีหนึ่งนี่คือ2เรื่องเนี่ยอยู่ด้วยกันนะเรื่องที่1ก็คือเรื่องน้ำนะการจะทำแผนน้ำ นะซึ่งจะทำกันทั่วประเทศเลยก็ไปจัดที่นครนายก แล้วก็อีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการเขาเรียกโครงการ Local Agenda หรือ LA 27 เป็นเรื่องของการ วางแผนท้องถิ่นแบบยั่งยืนนะครับ นะโดยใช้ Agenda นะ21นะที่ประชุมที่บราซิลเนี่ยเข้ามาเป็นหลักการในการพัฒนานะชุมชนนะครับปีนี้เนี่ยเราก็อยากส่งนะท้องถิ่น ในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเข้านะฮะเพื่อจะทำแผนชุมชนแผนท้องถิ่น ที่เป็นเรื่องของคนเนี่ยให้มีคุณภาพนะครับผมทำโครงการเรื่อง LA 21เนี่ยมา สัก5ปีนะฮะไม่เคยทำที่จังหวัดเพชรบุรีเลยคือไม่มีท้องถิ่นจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยส่งเข้าโครงการ LA 21เลยนะครับผมก็ไปทำให้จังหวัดอื่นมาตลอด